3หมอ 3 มอบ ดูแลใกล้ตัว ใกล้บ้าน ใกล้ใจ เพื่อให้คนไทยทุกเพศ ทุกวัยเข้าถึงทุกบริการอย่างต่อเนื่อง ลดการเดินทาง ลดความแออัดของโรงพยาบาล เน้นการดูแลที่บ้านและชุมชน คนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว 3 คน หมอคนที่ 1 หมอใกล้ตัวอสม.หมอประจำบ้าน เป็นคนในชุมชนที่จะเป็นผู้มอบบัตรแนะนำตัวหมอประจำตัว 3 คนทำหน้าที่เยี่ยมบ้านให้คำแนะนำคัดกรอง ช่วยเหลือ ดูแลถึงบ้าน หมอคนที่ 2 หมอสาธารณสุข หมอใกล้บ้าน ซึ่งอยู่ในตำบลและชุมชน จะเป็นผู้มอบการดูแลผู้สูงอายุติดบ้าน ให้ได้รับบริการผู้สูงอายุถึงบ้าน และทำหน้าที่เยี่ยมบ้าน ประสานงานหมอคนที่ 1 และหมอคนที่ 3 พร้อมทั้งดูแลส่งเสริมสุขภาพ ประสานงานและส่งต่อผู้ป่วย หมอคนที่ 3 หมอครอบครัว บ้านหมอใกล้ใจ เป็นหมอใกล้ใจ อยู่ในโรงพยาบาล เป็นผู้มอบการรักษา ให้คำปรึกษาประชาชน ดูแล รักษา ประสาน ส่งต่อช่องทางพิเศษ ประชาชนจะรู้จักว่าหมอประจำตัว 3 คนชื่ออะไร มีช่องทางติดต่อ ขอคำปรึกษา และหมอทั้ง 3 คนจะรู้จักกัน โดยมีเทคโนโลยีมาช่วยหลากหลายช่องทาง เช่น โทรศัพท์ แอปพลิเคชัน
พวกเราคืออสม.ทุกคนมีครอบครัวที่ให้การดูแลอยู่แล้ว 10-20 หลังคาเรือน วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะดูแลให้คำปรึกษา และจะพาหมอคนที่2คนที่3ไปรู้จักกับท่านถึงบ้าน ขอให้ท่านเชื่อมั่นพวกเราเหมือนที่ผ่านมานะคะ
เป้าหมายของโครงการคือ การที่อสม.ทุกคนเป็นหมอประจำบ้าน อสม.1 คนจะดูแล 10-20 ครัวเรือน ในปัจจุบันมีอสม.ทั่วประเทศทั้งสิ้นกว่า 1,50,000 คน
เราจะทำหน้าที่ในการประสานงานหมอคนที่ 1 และหมอคนที่ 3 รวมทั้งให้บริการดูแลสุขภาพทุกท่านถึงที่บ้านครับ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หมอสาธารณสุข 1 คน มีเป้าหมายในการดูแลประชากร ครอบคลุมระหว่าง 1,250 ถึง 2,500 คน เป็นหน่วยงานใกล้ชิดชุมชน และประสานในการรักษาพยาบาลร่วมกับโรงพยาบาล
วันนี้ทุกคนไม่ต้องเผชิญปัญหาด้านการเดินทางแล้วครับ เพราะเราจะเป็นที่ปรึกษาด้านปัญหาสุขภาพแก่ท่าน ทุกที่ทุกเวลา ท่านสามารถปรึกษาผ่านทางโทรศัพท์ หรือทางแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ครับ
หมอในโรงพยาบาลอาจดูเหมือนห่างไกลคนไข้ แต่ด้วยนโยบายนี้จะทำให้หมอกับคนไข้ใกล้ใจกันมากขึ้น โดยเป้าหมายในการดูแลหมอ1คนจะดูแลประชากร 8,000 ถึง 12,000 คน เราเชื่อมั่นว่านโยบายนี้จะช่วยทำให้ประชาชนได้รับบริการด้านสุขภาพได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ทั่วถึงและทันท่วงที ได้รับการดูแลและรักษาพยาบาลอย่างมีประสิทธิภาพ นี่ก็คือของขวัญปีใหม่ที่เราอยากมอบให้คนไทยทุกครอบครัว การ์ดเล็กๆ ใบนี้ไม่ใช่เพียงการ์ดอวยพรปีใหม่เท่านั้น แต่คือความอบอุ่น ห่วงใยในการดูแลสุขภาพของคนไทย เหมือนดั่งญาติมิตรด้วยหัวใจของพวกเรา ชาวกระทรวงสาธารณสุขทุกคน
โครงการ3หมอเนี่ยผมเห็นว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็คือ ลดภาระโรงพยาบาลใหญ่นะครับทำให้ ผู้ป่วยและคนในครอบครัวประหยัดเวลาและลดความเครียดของคนในครอบครัวด้วย
ทุกคนดีใจนะคะ ที่เห็นคุณแม่ดีขึ้น รวมทั้งประชาชนในพื้นที่ตำบลบางไผ่ ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง จากทีมหมอ 3 คนที่ดีมากทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด ขอขอบคุณค่ะ